สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายว่าตัวต้านทานคืออะไร resistor คืออะไร ก็คือตัวต้านทานหรือ resistor เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า R เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปที่นิยมเอามาประกอบในวงจรเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เช่น วงจรเครื่องรับวิทยุ วงจรโทรทัศน์ วงจรขยายเสียง และวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เป็นต้น ตัวต้านทานที่อยู่ในวงจรไฟฟ้าทำหน้าที่ในการต้านการไหลของกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ในกรณีที่มีความต้านทานมากจะยอมให้กระแสไหลผ่านได้น้อย และสลับกันหากมีความต้านทานน้อยจะยอมให้กระแสไหลผ่านได้มาก ลดแรงดันและจำกัดการไหลของกระแสไฟฟ้าในวงจร ตัวต้านทานมีรูปแบบและขนาดแตกต่างกันตามลักษณะของการใช้งาน นอกจากนี้ยังแบ่งออกเป็นชนิดค่าคงที่ ชนิดปรับค่าได้ หน่วยการวัดความต้านทานโอห์ม ก็ประมาณนี้ครับ สัญลักษณ์ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนอ่านค่าแถบสีโอห์มนะครับ จะมีสี่แถบสีและห้าแถบสี เราจะมาสอนอ่านค่าสี่แถบสีกันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือจำเลขของแต่ละสีให้ได้ครับ อย่างเช่น ดำศูนย์ น้ำตาลหนึ่ง แดงสอง ส้มสาม เหลืองสี่ เขียวห้า น้ำเงินหก ม่วงเจ็ด เทาแปด ขาวเก้า แล้วก็จำค่าผิดพลาด จะมีหลักๆก็จะมีสี่สีก็คือน้ำตาลบวกลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แดงบวกลบ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทองบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เงินบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะมาสอนอ่านค่าสี่แถบสีกันก่อนเลยนะครับ ส่วนสี่แถบสีให้เราจำให้เราหาเลขที่สองแถวหลักก่อน ส่วนตัวสามจะเป็นตัวคูณ ตัวสี่จะเป็นค่าผิดพลาด เช่น สีเหลืองอยู่ที่เลขสี่เราก็นำเราก็นำสี่มา ก็คือนำสี่มาแถวที่สองก็คือสีม่วงอยู่ที่เลขเจ็ดเราก็นำเจ็ดมา แถวที่สามก็คือตัวคูณ เป็นสีส้ม เราก็จะนำสี่สิบเจ็ดมาคูณ หนึ่งพัน ก็จะได้ สี่หมื่นเจ็ดพัน ส่วนแถวที่สี่ก็คือค่าผิดพลาด ค่าผิดพลาดก็คือสีทองก็คือบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้ครับ อ่านง่ายๆ ส่วนห้าแถบสีก็คล้ายๆกันนะครับ แต่เราจะหาสามแถวหลักก่อนก็คือ เช่น เขียวก็คือห้า น้ำตาลก็คือหนึ่ง ดำก็คือศูนย์ แล้วก็แถวที่สี่ก็คือตัวคูณครับ ก็อยู่ที่สีแดงก็นำห้าร้อยสิบมาคูณหนึ่งร้อยก็จะได้ ห้าหมื่นหนึ่งพัน แล้วมาดูแถวที่ห้าครับ แถวที่ห้าก็คือสีน้ำตาล ก็คือค่าผิดพลาดบวกลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะอ่านได้ประมาณนี้ครับ ห้าหมื่นหนึ่ง บวกลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับ ผมจะมาสอนอ่านค่าแถบสี แล้วก็วัด ตัวต้านทานนะครับ ว่ามันได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่อะไรนี้ครับ ว่าตรงกับตัวต้านทานไหมแล้วก็สอนปรับย่านต่างๆนะครับ นี่เรามาเริ่มกันเลย นี่ครับ ตัวต้านทานสีแถบสีซึ่งผมหาได้แค่นี้แหละครับ ในบ้านผม ซึ่งตัวต้านทานชนิดอื่น ซึ่งผมหาไม่เจอนะครับ นี่เลย จะมีสีน้ำตาล สีดำและสีเขียวนะครับ สีแล้วก็สีทอง น้ำตาลเท่ากับหนึ่งดำเท่ากับศูนย์เขียวเท่ากับห้านะครับ แล้วก็ทองเท่ากับบวกลบห้าเปอร์เซ็นต์ทองนี่คือข้อผิดพลาดการผิดพลาดของตัวต้านทานนะครับ บวกลบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนสีที่สามจะเป็นสีการคูณ คือเพิ่มศูนย์ตามจำนวนค่าของสีนี้ครับ ซึ่งสีนี้มีห้าเราเพิ่มศูนย์ไปห้าตัว ก็คือจะกลายเป็นหนึ่งล้าน เค หนึ่งล้านโอห์มนะครับ หรือ หนึ่งพัน เค โอห์มนะครับ ตัวที่สองนี่ครับ ก็จะเป็นสีน้ำตาล สีดำ สีส้ม แล้วก็สีทองนะครับ ก็จะเป็นหนึ่ง ศูนย์ แล้วก็คูณไปอีกศูนย์สามตัว แล้วก็บวกลบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งหมื่นโอห์มนะครับ หรือสิบ เค โอห์มนี่ครับ เรามาดูตัวนี้ โอ้ขาหลุด นี่ครับ ก็เป็นน้ำตาล เขียว ดำ ส้ม น้ำตาลนะครับ ก็จะเป็นหนึ่ง ห้า ศูนย์ แล้วก็เพิ่มศูนย์อีกสามตัว แล้วก็บวกลบหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือหนึ่งแสนห้าหมื่นโอห์ม หรือหนึ่งร้อยห้าสิบ เค โอห์มนะครับนะครับ เรามาเริ่มกับการอ่านค่าและปรับย่านต่างๆนะครับนี่เรามาปรับย่านกันครับ ซึ่งปรับย่านมันไม่ได้ยากอะไรมากครับ แค่เราดูค่าอ่านค่านี้เป็น เราก็สามารถปรับย่านได้แล้ว ถ้าค่านี้มันมีอยู่ที่ห้าร้อยสามห้าร้อยสี่ร้อยเราก็ปรับย่านนี้ครับ นี่ หรือไม่ก็พันสองพันเราก็สามารถปรับได้เพราะว่ามีถึงพันถึงสองพันนะครับ แต่ถ้ามันเลยไปนั้น เราก็ปรับขึ้นมา หรือถ้าน้อยกว่านั้น เราก็ใช้ได้ แต่ห้าม แต่ประมาณเก้าสิบนี่ใช้ไม่ได้นะครับเก้าสิบนี่ต้องไปนี่ครับ นี่เก้าสิบใช้ได้ ต้องไปนี่ก็ได้ครับ ถ้าเก้าสิบหรอครับเก้าสิบน่าจะได้อยู่มันก็เป็นศูนย์จุดเก้านะครับ นี่จะเป็นนี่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  แล้วก็ หนึ่งคูณหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นคูณหนึ่ง ในการปรับย่านทุกครั้ง เราควรก่อนที่เราจะวัดเราควร zero โอห์มครับ นี่เราการ zero โอห์มคือการเอา หัวนี้กับหัวนี้มาชนกัน จะจับไว้อีกมือหนึ่ง หมุนเลยครับ หมุน นี่เราก็ตรงแล้วครับ ให้มันตรงกับศูนย์ทุกอันนะครับ เวลาเรา จะวัดอะไร จะวัดตัวต้านทานตัวไหน ให้เราอยู่ที่ศูนย์ ในการชนกันเราต้องอยู่ที่ศูนย์ตลอดนะครับ การปรับค่านี่ผมจะเพราะผมมีตัว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นขึ้นไปครับ ตัวหนึ่งหมื่นขึ้นไป ใช้ หนึ่งคูณหนึ่ง เค ดีกว่า อ่านง่ายกว่าด้วยครับ นี่ หนึ่งล้าน ก็แค่หนึ่งล้านก็หนึ่งพันคูณหนึ่งพันนะครับก็ได้หนึ่งล้าน แต่เราต้องมาวัดดูอีกทีเผื่อมันมีข้อผิดพลาดเพราะมันบวกลบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ นี่พอมาถึง หนึ่ง เค แรก เรานี่ครับเนี่ยตรงดิ่งเลย ปรับแล้วครับ ตรงศูนย์แล้ว เราก็เริ่มเลยครับ มาตัวที่หนึ่งล้านกันก่อนเลย ค่ามากสุดเลย แล้วก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป อุ๊ยกระเด็นหน่อยครับ ขอโทษนะครับ เสียบครับ พอดีดูเหมือนอาจจะมีชีวิตก็ได้ครับ นี่ครับ แล้วก็อ่านเลยนะครับ ตรง หนึ่ง เค พอดี คือการที่คูณ หนึ่ง เค เนี่ย คือเราเอา หนึ่ง เค เนี่ย ไปคูณ คือ หนึ่งพัน คูณ หนึ่งพัน ก็เท่ากับ หนึ่งล้านใช่ไหมครับ นี่ครับ ก็ตรงครับ หนึ่งล้าน ตรงหนึ่งล้านครับ พังเหรอ อ๋อ ไม่พัง นึกว่าพังนะครับ ขอโทษ ขอโทษครับ นี่ครับ เราก็ผ่านตัวแรกไปแล้ว ก็คือ หนึ่งล้านนะครับ คือ หนึ่งล้านโอห์ม หรือ หนึ่งพัน เค โอห์ม นะครับ ตัวที่สอง ต่อที่ หนึ่งหมื่น นะครับ นี่เลย วัดเลยครับ อ๋อ ผมขอโทษนะครับ ผมลืมการเปลี่ยนตัวเนี่ย เราต้องดูก่อนนะครับว่ามัน zero โอห์มไหม นี่ครับ ไม่ zero โอห์ม นี่ครับ เราก็ต้องมา zero โอห์มอีกที เพื่อวัดอีกทีนะครับ นี่ นี่ครับ อุ้ย ขอโทษนะครับ มันเกี่ยวไม่ได้ นี่ครับ เราก็ต้องมา นี่ครับ นะครับ ตรงสิบครับ คือหนึ่งหมื่นครับ หนึ่ง เค คูณสิบกับหนึ่งหมื่นก็เท่ากับหนึ่งพันคูณสิบเท่ากับหนึ่งหมื่นโอห์มนะครับ ก็ตรงนะครับ แบบตรงในการอ่านค่านะครับ ตรงได้เลย ก็ สิบ เค โอห์มไปแล้ว มาครับ มาถึงตัว ห้า แถบสีแล้วครับ แบบแรกเราดูก่อนเลยว่าตรงไหมครับ อ่า ตรงแล้ว เราก็เริ่มวัดกันเลย อันแรก ถ้าขาคุณมันรีบอย่างนี้ก็สามารถเกี่ยวได้นะครับเนี่ยแบบผมเกี่ยวแบบผม แต่คุณต้องจับให้มั่นๆนะครับ นี่ครับ หนึ่งแสน หนึ่งแสนเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสน แปดห้าหมื่นนะครับ แต่เราอ่านได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ซึ่งมันก็ผิดพลาดกันได้ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ในหนึ่งร้อยแปดสิบคูณหนึ่งพันก็เท่ากับหนึ่งแสนแปดนะครับ ก็ตัวนี้ก็สามารถผิดพลาดนะครับ ตัวนี้ผิดพลาดได้ ก็ไม่ตรงกับตัวนี้ เพราะว่ามันมีค่าผิดพลาดนะครับ ก็ อยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับ โอห์มนะครับ ก็ ก็ผิดพลาดนะครับ ใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ผิดพลาดไปแล้ว ก็ นะครับ จบ นะครับ หมดสามตัว ในการ อ่านค่า และก็อันนี้นะครับ ก็มีแค่นี้ครับ ขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาต่อวงจรที่มีตัวต้านทานเนี่ยผสมอยู่ในวงจรนะครับ นี่จะมีตัวต้านทานสามเบอร์ ซึ่งจะมี อันนี้จะเป็น หนึ่งแสนนะครับนี่หนึ่งแสน อันนี้จะเป็นหนึ่งแสน เค โอห์มนะครับหนึ่งร้อย เค โอห์ม หนึ่งร้อย เค โอห์มอันนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยโอห์มนะครับ ต่อไป อันนี้ก็จะเป็น สี่จุดเจ็ด เค โอห์มนะครับ แล้วก็ จะเป็น คาปาไม่มีขั้ว เบอร์นี่ครับเบอร์ตามนี้เลย แล้วก็ไดโอดเปล่งแสง แล้วก็คาปาที่มีขั้วนะครับ นี่ มาครับมาเริ่มต่อเลยแล้วก็ ไอ ซี ผมลืมเลยนี่ ไอ ซี ตัวสำคัญนะครับ นี่ ดูขาคือดูตรงจุดนะครับตรงจุดขาข้างๆจุดคือขาที่หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็เรียงนะครับห้าหกเจ็ดแปด ครับมาเริ่มที่ขาหนึ่ง ซึ่งขาหนึ่งจะต่อลง กาวนะครับ ขาหนึ่งต่อลงกาว นี่คือสายจ้ำนะครับ ขาหนึ่งต่อลงกาว และขาสองขาสองจะใช้ สี่จุดเจ็ด นะครับ นี่ สี่จุดเจ็ด โอ้โทษนะครับ นี่ครับ สี่จุดเจ็ด ลงที่ขาสอง ขาสอง ขาสองจะไปขาที่ หกนะครับ ขาสองจะไปขาหก ขาหกนั่นนี่ นี่เลย เข้าละ ต่อไป ขาที่สามจะเป็น หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยโอห์ม หนึ่งร้อยโอห์มอันนี้ ขาที่สาม ก็แยกออกมาเลยครับ แยกออกมา เพราะว่าอันนี้ต้องต่อกับไดโอดนะครับ ไปก็ใช้ไดโอด เปล่งแสง เข้าตรงนี้ นี่ เข้าแล้วครับก็ขาบวกเข้ากับตัวต้านทานนะครับ ก็นำสายจ้ำมาหนึ่งสาย เพื่อจ้ำขานี้ เพื่อจ้ำขานี้ เข้ากาว นะครับนี่ เข้ากาวเรียบร้อย แล้วก็ ไอ้ขาที่สี่ สี่นะครับขาที่สี่นำสายจ้ำมา ก็เสียบไป เข้าขาที่ เจ็ด แล้วก็ขาที่ ห้า ห้าจะเป็น คาปานะครับเบอร์ คาปาไม่มีขั้ว ก็ต่อลงกาวเลย ไปขาหก จะใช้เนี่ยครับ อืม ไม่มีขั้ว เดี๋ยวอันนี้ขอถอดออกมานะครับถอดออกมาใส่ ใหม่ก่อน นี่ แล้วก็นำคาปาที่มีขั้ว ใส่ลงไป นี่ครับ ใส่แล้ว นี่ ครับก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ ไปขาเจ็ด ขาเจ็ดจะเชื่อมเข้ากับขาสองนะครับ เพื่อ เป็น โอห์มหนึ่งแสน หรือหนึ่งร้อยเคโอห์มนะครับ ขาเจ็ด แล้วก็ นำสายจัมมา จัมเข้า กับขาสอง นะครับนี่ ต่อไปขาแปด นี่ครับขาแปด ขาแปดจะเป็นไฟบวกเข้านะครับ แล้วก็ นำสายจัมอีกอันหนึ่งมาใส่ที่ขาเก้า นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็มาลองกับฐานเก้าโวลต์กันเลย นี่ครับ นี่ โอ้ ไม่ติด ผมน่าจะลืมสักอย่างหนึ่ง หรือว่าก็ขาไม่แน่นนะครับ อ๋อ ผม ผิดขานะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ใส่ผิดรู นี่ครับใส่ผิดรู ผมดันไปใส่อีกรูหนึ่ง ต้องใส่ตรงกับขานี้ครับ ใส่ไปเลย ได้แล้วครับ แล้วก็ใส่ เราก็มาลองกันอีกที อันนี้คือจะเป็นลบนะครับ มันก็จะบอกฐานอยู่แล้วว่าอันไหนเป็นลบอันไหนเป็นบวก เราก็จับคู่อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็จิ้มไปเลย นี่ครับติดแล้ว ติดแล้วครับ นี่ครับติดแล้ว นี่ติดแล้วครับ ก็ เสร็จเพียงแค่นี้แล้วครับ ขอบคุณครับ